สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์บ้าน YouTube ครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 2 เมษายน 2564 ครับ คลิปนี้มาติดตามข้อมูลข่าวสารกันเรื่องโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังงวด 5 ก็จะมาถามข่าวพี่น้องว่าได้เงินกันหรือยัง นะครับและก็มีคำแนะนำสำหรับโครงการประกันรายได้พืชทุกชนิดหากไม่ได้เงินเขาบอกให้โทร 1569 นะครับ เดี๋ยวฟังกันเรื่องโครงการประกันรายได้ครับก็เห็นหลายคนคอมเมนต์มาว่ายังไม่ได้เงินไม่มีการโอนเงินหรือยังไงนี่แหละนะครับเราก็อยากจะเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังดังนี้นะครับโครงการประกันรายได้หรือว่า โครงการประกันรายได้หรือโครงการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ ก็มันเป็นโครงการที่รัฐบาลมีจริงๆนะครับมีโครงการนี้จริงๆและเสร็จแล้วจะจ่ายเงินอะไร อะไรยังไงนะมีหลักเกณฑ์มีหลักการจริงๆแล้วก็งวด5คืออะไรเขาก็ประกาศออกมาเรียบร้อยนะครับ แต่ส่วนธกส.โอนหรือไม่นั้น อันนี้ไม่มีใครไปทราบเลยว่าเขาโอนกันหรือยังนะครับ ก็มีแต่หลักเกณฑ์นะครับ เราก็นำคลิปมาเล่าให้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านตามหลักเกณฑ์ตามหลักเกณฑ์ก็คือคนที่จะได้เงินโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังงวด5เนี่ยก็คือฟังหลักเกณฑ์นะครับ ต้องเป็นผู้ลงทะเบียนปลูก ระหว่าง 1 เมษายน 2563 ถึง 31 มีนาคม 2564 นะครับ อันที่1นี่คือลง ผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการหรือว่าได้เงินส่วนต่างมันสำปะหลังหรือว่าโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังข้อ1เลย การลงทะเบียนปลูกระบุวันลงทะเบียนปลูกอยู่ระหว่าง 1 เมษายน 63 ถึง 31 มีนาคม 64 อันที่1นะครับอันที่2อายุมันสำปะหลังนับตั้งแต่วันแจ้งปลูกจนถึงวันเก็บผลผลิตต้องไม่น้อยกว่า 8 เดือนนะครับอันที่2นะครับทีนี้มาดูงวด5เลยงวด5นอกจากจะเข้าหลักเกณฑ์2ข้อเมื่อกี้นี้แล้วยังจะต้องเป็นผู้ระบุวันเก็บผลผลิต ระหว่าง1ถึง31มีนาคม 64ใครระบุวันเก็บเกี่ยวผลผลิตระหว่าง1ถึง31มีนาคม 64นั้น งวดจ่ายก็คืองวด5เป็น1เมษายนเป็นต้นไปจะจ่ายโอนเข้าบัญชีเกษตรกร ตามคุณสมบัติที่เล่ามาเมื่อกี้นี้นะครับและการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเขาก็ประกาศออกมาแล้วตั้งแต่วันที่24มีนาคมประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่กิโลกรัมละ2 บาท 33 สตางค์จะได้ส่วนต่าง ในกิโลกรัมละ17 สตางค์คนที่ลงทะเบียนสูงสุด30 ไร่ขึ้นไปเขาคิดให้เลยส่วนต่าง100 ตัน นะหรือว่าแสนกิโลกิโลกรัมละ17 สตางค์ก็ได้สูงสุดถึง 17,000 บาทแค่ได้น้อยกว่านั้นก็คำนวณออกมาตามสัดส่วนซึ่งเราเคยทำวิธีคำนวณออกให้ดูแล้วนะครับแต่ก็เห็น คอมเมนต์หลายท่านบอกว่าไม่เห็นมีการจ่ายเงินโอนเงินก็ต้องรอดูกันครับในช่วงสัปดาห์ นี่แหละครับจนถึงวันที่ 9 เมษายนเนี่ยจะมีการโอนหรือไม่เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่างวดจ่ายวันที่ 1 เมษาแต่บางทีก็ไม่ได้จ่ายวันที่ 1 เมษาตรงๆอาจจะจ่ายในช่วงเดือนเมษานี่แหละครับ โดยเฉพาะ ช่วงที่เหลือนี่ในระหว่าง 5-9 เมษายนนี่นะครับตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าเขาโอนหรือยังนะเพราะว่าเราก็ทราบเฉพาะข่าวการมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางเองและประกาศราคาว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงวันโอนตามหลักเกณฑ์รู้ตามนี้ แต่อย่างไรก็ดีก็มีข้อแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับหากท่านเป็นผู้มีคุณสมบัติได้รับเงินงวด 5 ก็คือตามที่กล่าวมาเมื่อกี้ทุกประการแต่พอถึงงวดโอนเงินแล้วไม่ได้รับการโอนเงิน นะประกันรายได้มันสำปะหลังเขาให้โทรได้ โทรแจ้งรายละเอียดว่าเราไม่ได้รับเงินโอนที่หมายเลข 1569 นะครับทีนี้ หมายเลข 1569 นี้ไม่เฉพาะเรื่องโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังอย่างเดียวนะครับโครงการประกันรายได้พืชทุกชนิด พืชทุกชนิดด้วยนะครับหากท่านเป็นผู้มีคุณสมบัติได้เงินแต่ถึงงวดโอนแล้วไม่ได้รับการโอนเขาก็ให้โทรสอบถามแล้วก็โทรร้องเรียนร้องทุกข์ว่าไม่ได้เงินด้วยนะครับหากไม่ได้รับเงินโครงการประกันรายได้พืชทุกชนิดนะครับ แต่ในหลักเกณฑ์นั้นท่านจะต้องเป็นคนได้เงินนะเป็นคนได้เงินแต่ถึงงวดแล้วไม่ได้รับการโอนเนี่ยเขาให้โทร 1569 นะครับก็ลองโทรดูนะครับสำหรับใครยังไม่ได้เงินซึ่ง การโทรนั้นเขาให้โทรในวันและเวลาราชการนะครับ ซึ่งเดือนเมษายนนี้ก็วันหยุดเยอะมากนะพรุ่งนี้ก็โทรไม่ได้แล้ววันที่ 3 4 หยุดวันที่ 5 วันเป็นวันทำการโทรได้วันที่ 6 ก็หยุดอีกนะ ก็จะโทรได้อีกวันที่ 7 8 9 หลังจากนั้น 10 ถึง 18 หยุดยาวเลยนะมีวันทำการมาคั่นหรือเปล่าไม่รู้วันที่ 16 เมษาอาจจะเป็นวันทำการหรือเปล่าแต่ 10 ไปถึง 15 เนี่ยน่าจะหยุดยาวๆสงกรานต์นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ปลูกมันสำปะหลังทุกคนทุกท่านนะครับถ้าประมาณวันที่ 5 เราจะพยายามสอบถามไปยังหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเช่น call center ของธนาคารธกส.เขาว่ายังไงเรื่องการโอนเงินนะครับแล้วก็ 1569 เราพยายามโทรนะครับแต่ว่าเขาไม่อยากตอบถ้าเราไม่ใช่เกษตรกร สมมติว่าเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการได้เงิน มันสำปะหลังงวด5เลยแล้วเราไปโทรถามเนี่ยเขาไม่ชอบอยากจะตอบก็แปลกจริงนะหน่วยงานภาครัฐเป็นอย่างนั้นจริงๆครับจะต้องเป็นเจ้าของผู้ ไม่ได้รับเงินเป็นคนโทรนี่เขาจะตอบอยู่ส่วนคนอื่นจะถามเพื่อเป็นความรู้เฉยๆนี่หน่วยงานภาครัฐไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานนี้นะหลายหน่วยงานไม่อยากจะตอบเพราะ เราไม่เกี่ยวข้องนะครับเพราะนั้นใครที่เป็นคนที่เกี่ยวข้องจริงๆโทรถามเขาจึงอยากจะตอบอันนี้เป็นประสบการณ์ของเราที่ได้รับมานะครับเราเคยโทรไปถามนะแต่เราไม่ได้เป็นเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังอย่างนี้เราโทรไปเขาก็ไม่อยากตอบอามามึงเขาบอกว่า จะถามไปทำไมทำนองนี้ก็มีเคยมีผู้รับสายรับทำนองนี้นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่มันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ มันก็มีหลายพอโทร1569แล้วฟังก่อนว่าร้องเรียนกรณีไม่ได้เงินมันสำปะหลังเนี่ยเขาให้กดอะไรต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ